ครับสวัสดีสวีดัสมื้อนี้ก็บ่มีงานคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมก็คือนั่งเรียนกันอยู่นี่ล่ะนี่สถานการณ์โรงงานช่วงนี้งานก็บ่ค่อยมีสิมาถามความรู้สึกของแต่ละคนที่แบบว่า อันเดินทางเข้ามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยมีความรู้สึกจั่งใดแหน่เนาะเอาแนะนำตัวก่อนเจ้าชื่อหยังชื่อจั่งใดเจ้า
ซื้อตา
อันนี้ชื่อตา อันมีความรู้สึกจั่งใดเนี่ยมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยนี่
ซื้อขี้ขานละเดียวเนี่ย
รู้สึกขี้คร้านเป็นจั่งใด
เมื่อย
เมื่อยการงานบ่ค่อยดีบ่หรือว่าแนวใด
งานบ่ค่อยดี
ได้ค่าแรงมื้อเท่าใดเจ้า
มื้อละสองร้อยอัพ
สองร้อยอัพ
อืม
โอ้คิดเป็นเงินลาวก็ราวๆประมาณจักแสนกว่ากีบบ่ได้เนาะ
แสนกว่าหมดแหล้ว
โอ้
หาอยู่บ้านบ่ได้เด้อจ้า
บ่ได้เนาะอันนั้นได้ซั่นซื้อได้ได้เสื้อสีฟ้าๆนะ
อืม อันนั้นบ่สนหยังหรอกก้มหน้าก้มตาก็โทรศัพท์อย่างเดียว
สองคนเจ้านี่เดินเดินทางเข้ามาอั่นเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยจักปีแล้วนี่
สิบปี
ก็สิบปีค่าแรงยังได้อยู่สองร้อยอัพเนาะ
สองร้อยอัพ
โอ้สมควรสมควรเอาสู่ต่อไปเนาะเป็นกำลังใจให้เอา
สัมผัส
มาหาผู้ที่ต่อมาเนาะคือพ่อใหญ่บ้านได้นี่ได้โยงก็เป็นพ่อใหญ่บ้านได้นี่อ้าวมีความรู้สึกจังไดเอาเราความรู้สึกสุฟังเนาะว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยนี่
โอ้ยลำบากหากินลำบากหลายคุมื้อนี้อืม
หากินลำบากหลายเนาะโอ
บ่ไหว
้ ไอ้อันเดินทางเข้ามาจักปีจักเดือนน่ะนี่แต่พุ่นบ่
ล่า ล่าสุดนี่
เขาเขาเปิดประเทศนี่บ่
ละ อืมล่าสุดกำลัง
อ๋อเฉลี่ยอายุแล้วมาเฮ็ดงานอยู่พี่ก็หลายปีเติบได้นี่เนาะ
มาปีนี้ หลายปีแล้วไปๆมาๆหาเงินค่ารถซื้อ
ไปๆมาๆ อ่า ทุก
หากินลำบากหลายแนะนำเด้อคุมื้อนี้มีของเก่าก็ขายไปโลด
ที่นอนเก่าขายได้อยู่บ่
ย้อนเก่าขายได้
ขายได้กันเนาะที่นอนเก่าเนาะโอ้
ถ้ามีคนซื้ออืมถ้ามีคนซื้อ
ซุมื้อเฒ่าแก่ให้เงินเดือนเป็นเดือนหรือเป็นมื้อเป็นรายวันบ่
เป็นรายวัน
รายวันวันหนึ่งตกอยู่ประมาณเท่าใด
หลายเติบ
โอ้มีโอทงโอทีอยู่บ่
สองสามร้อย บ่มีบ่มี OT คุมื้อนี้
เอาเอาขอบใจหลายๆซั่นเอามาหาคนนั้นถัดไป อันนี้ก็ อันนี้ก็พวกว่างานจนเอาลูกมาเลี้ยงนำเอามาตักท้ายบ่เนี่ย
สบายดีพี่พ่อแม่พี่น้อง
อ่า มาจากทางไหนเจ้า
โอ้ยสวรรณเขตเนาะจ้า
สวรรณเขต
จ้า
อยู่แถวใดของสวรรณเขต
อยู่บ้านซอกจ้าบ้านซอก
อยู่บ้านซอกโอ้นามสกุลในใดเจ้า
อินทวงศา
โอ้อินทวงศานี่บ่ธรรมดาได้นี่
เบิดบ้าน น้ำน้ำสกุลใหญ่นะคะบ่ธรรมดา
นามสกุลใหญ่ได้นี่ พี่น้องหลายได้นามสกุลนี่ตามคนเคยได้ยินมานี่
เออพี่น้องหลาย อืมนามสกุลใหญ่บ่ธรรมดาได้ข่อย
คือ ได้ยินข่าวว่าอั่นมาอั่นมาได้ผัวได้ลูกเต้าดาวดาทั้งพี่บ่เจ้า
แม่นมาได้ผัวอั่นป้อนเขาวลูกก่อน
โอ
มาพี่มาสัมภาษณ์อยู่พี่มาพี่น้องเอ้ย
้ มาพี่เนย
ป้อนเขาวลูกก่อนตอนนี้
นี่ผัวทางไหนเจ้าคนทางนี้ได้ผัวคนทางไหน
เออได้ผัวคนไทย
ผัวคนไทยบ่
เออ
จังหวัดใด
ขอนแก่น
โอ้ขอนแก่นบ้านใกล้กันอยู่นี่เนาะได้มาอั่นสร้างครอบครัวอยู่ทางพี่เลยบ่เมื่อบ้านบ่เจ้าเพิ่งแน่ลูกเต้าดาวดาเหมือนกันนี่
อืม บ่ได้เมื่อได้โควิดเนาะคันบ่แม่นโควิดก็เมื่ออยู่มาเด่น
โอ้เลย
ปีสองปีเมื่อเทื่อนึง
นี่ อันนี้บ่ลูกเจ้า
แม่นอันนี้ล่ะลูก
ลูกกับผัวคนใดนี่
ผัวคนที่สอง้
โอ แสดงว่ามีหลายผัวได้เจ้านี่เนาะ
เออ อันที่บ่ที่บ่นำต่างหากได้
โอ้ที่นับมานี่มีแต่แค่สองผัว
ที่นับน่ะสอง
โอ้บ่ธรรมดาเนาะเจ้าเนาะ
เอ้าเขาว่าอันหยังก็แฮ่งอันมีหลายแฮ่งมีประสบการณ์หลาย
โอ
เขาว่า
้ แต่ยังก่อนลูกก่อนเต้ามื้อนี่
ไปหนึ่งปลาเนาะหนึ่งปลา
โอ้ป่าหนึ่ง
อืม
ปกติอั่นลูกเนี่ยเอามาเลี้ยงนำอยู่เรื่อยบ่หรือว่าไปผากไว้หยังบ่
ยามยามบ่มีงานก็เอามาอยู่เขามีงานก็บ่มามันยาก้
โอ
มันบ่อยู่มันยากมันบ่อยู่
ยิงตามว่าติ คันมีงานแล้วอั่นเอาไปผากเขาเลี้ยงบ่
มีงานเอาไปฝากเขาเลี้ยง
เขาเขาคิดจั่งใดไปผากเขาเลี้ยงนี่
อาทิตย์ละแปดร้อย
อาทิตย์ละแปดร้อย
เดือนหนึ่งสามพันสองตกเดือนหนึ่งอะสามพันสอง
โอ้ถ้า ถ้าคิดรวมเป็นรายเดือนตกเดือนหนึ่งสามพันสองเนาะ
สามพันสอง
แล้วพอเพิ่นได้ซั่นนี่พอนางนี่นี่
พอไปเฮ็ดงาน
พ่อก็เฮ็ดงานต่างหาก
พอไปเฮ็ดงานต่างหาก
โอ้พ่อก็เฮ็ดงาน แม่ก็เฮ็ดงาน
แม่น
เลยอั่นเอาลูกไปเลี้ยง
จ้า
ฝากเขาเลี้ยงว่าซั่นเถาะ
ฝากเขาเลี้ยง
ห้าโมงแล้วไปรับบ่หรือว่าแนวใด
นะหกโมง
หกโมงแลง
หกโมงแลงไปหา
ไปรับรับรับแล้วก็เอามาโรงงานนำบ่
บ่เมื่อห้อง
โอ
หาเมื่อห้อง
้ เมื่อห้องเนาะมึงแน่หน้าตาก็เป็นตาหักตาแพงกันยังนี่ได้สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะก่อน
นั่นดิโอ
ค่ะ โอ้้อะ
พอเพิ่นได้สารเฮ็ดงานอยู่แถวใดเฮ็ดเวียกหยังพอเพิ่นนี่
เฮ็ดอยู่อั่นบ้านหมอ
โอ้บ้านหมออยู่แถวใดบ้านหมอใกล้กับบ้านถวยบ้านบวงเลยเนาะ
บ้านหมอ
บ้านหมอใกล้ก็บ้านอันบ้านอัน
บ้านหมอ
บ้านพอบ่
ไก่ ไก่กับบ้านหยังเนาะบัดนี้เนาะ
อันเพิ่นเพิ่นได้เป็นเงินเดือนบ่หรือเงินรายวันพอๆเพิ่นนี่
บ้านเต่า ได้เป็นเงินเดือน
โอ้ได้เงินเดือน
สองเดือนหกเดือนหนึ่ง
เดือนเดือนเดือนได้เดือนบ่ไปสิบ่
เดือนใดเดือนบ่
โอ้
สิเจ๊งแล้ว
สิเจ๊งแล้ว
เบิ่งส่ง
เอาฝากถึงฝากถึงอันผู้ที่อยากขึ้นมาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยอยากเอาผัวเอาหยังตามให้ดู
เออก็ก็ดีอยู่ได้ผัวทางนี้ก็ได้
โอ
ก็แล้วแต่
้ ก็แล้วแต่
เออ
บุญวาสนาบ่
ทางใดก็ดีเบิดล่ะทางบ้านเฮาก็ดีทางนี้ก็ดี
มันดีเนาะ
เออ
เอาทางใดก็ดีมาแต่ผัวดี
ฝากถึงอันทุกคนเนาะว่าสิขึ้นมาเฮ็ดการเฮ็ดงานเด้อพี่เนาะ
เออ
เอาขอบใจหลายๆสัตว์
เออ
มาจบอยู่ทั้งสองสาวนี่แหละจักบาทจักใดเอาฝากถึงผู้ว่าได้ผัวนี่นี่เด้อไว้ต้องการเพราะได้จากได้ผัวได้หยังก็ติดต่อมา
เย้พี่เนี่ย
โสดหรือบ่โสดเจ้านี่
ยังได้เราผัวหนึ่งอยากได้อีกอยู่
โอ้ได้ผัวหนึงยังได้อีกอยู่
อืม อยากได้จักสามคนนี่มาหาเงินน้ำกัน
ไปซะ โอ้ก็อยากได้หลายแท้
หาผู้เดียวมันได้น้อย
อันนั้นโซได้น่ะนะฝากติดตาม
นี่โสดเด้อเนี่ย
อันนี้เด้สัน
ผู้สาวอ่ะน่ะ
สาวก็ท่านได้ผ่านสายได้อเนี่ย
อืมโสดจริง
มีสองทางการติดต่อบ่หามีผู้อยากทักมาแบบว่า
ๆจริง
เนี่ยผ่านได้อยู่
สนจงสนใจอะนะ
ว่าแม่นโสดซื่อๆได้สิ่งนำได้เนี่ย
โสดจริงๆเลย
ผ่านได้มือหนึ่งผ่านผู้ชายหลายคน
โอ
ยจา
ยางผ่าน
้
กซอย
ผ่านแล้วแล้วก็ใกล้ผ่านใกล้ซื่อ
ยางผ่านยาง
ผ่านซ้าย